ดูเพลินจนเหมือนอยู่ในเวที musical เลยนะคะด้วยบทเพลงค่ะร้อยเรียงให้เด่นด้วยเสียงเครื่องเป่าของดนตรีสากลผสมผสานดนตรีไทยค่ะและยังมีเครื่องดนตรีพื้นบ้านทั้งระนาดซอโทนโคราชประกอบการแสดงนาฏศิลป์ร่วมสมัยขับส่งให้ชมสนุกนะคะยิ่งมีเพลงแทนใจสาวโคราชที่พบรักกับหนุ่มบางกอกบอกเล่าผ่านฉากหลังย้อนไปค่ะในยุคหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองสี่เจ็ดห้าซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับการสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีความลงตัวระหว่างศิลปะพื้นบ้านและความเป็นสากลเล่าเรื่องบ้านเมืองโคราชในมุมประวัติศาสตร์ค่ะนั่นทำให้การแสดงจากทีม เอ็น อาร์ อาร์ ยู Band มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาคว้าอันดับหนึ่งไปครองค่ะในการประกวดวงดนตรีผสมผสานประกอบการแสดงวัฒนธรรมพื้นถิ่นไทยระดับอุดมศึกษานะคะ Messi Music Variety Award สองพันยี่สิบสี่ ประเดิมจัดแข่งขันที่แรกในส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะซึ่งนี่เป็นเวทีใหม่สร้างพื้นที่ให้เยาวชนแสดงออกกันค่ะ
เอาดนตรีสากลทางที่เราเรียนเนี่ยก็คือทางแจ๊สครับ เอามาผสมกับดนตรีไทย แล้วก็ผสมไปเข้าไปกับเพลงลูกทุ่งอีกเพื่อให้เพิ่มความ modern มากขึ้น ซึ่งพอมาบวกกับโชว์โชว์ที่มีความเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยก็ผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างจะลงตัวครับ
ผมอุปสรรคในการซ้อมก็แล้วกันครับ จะเป็นการที่เพื่อนครับจะไปฝึกสอนครับ อยู่ที่ต่างอำเภอครับ ประมาณ สามสิบ กิโลครับ อีกคนก็อยู่ประมาณอีก สี่สิบ กิโลครับ แล้วก็แบบเลิกเรียนก็ต้องแบบ มามารวมกันนะครับ ที่มหาลัยซ้อมทุกเย็นครับ
ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แข่งขันครับ เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงหลังโควิดมาครับ บางทีก็ผู้จัดงานเขาก็ไม่ค่อยจัดอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยนี่ก็รวมวงก็เรียกว่าแทบจะรวมวงใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบปีเลยครับ
ความแตกต่างก็คือเราใช้ผสมผสานระหว่างดนตรีดนตรีสากล ดนตรีไทย แล้วก็การแสดงนะครับ จะเห็นว่าที่จริงแล้วมันมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของดนตรี มีเรื่องของ sound มีเรื่องของการจัดแสงสี มีเรื่องของการเทคนิคผสมผสาน เพื่อให้เด็กๆเนี่ยน้องๆนักศึกษาเนี่ยได้ create ความคิดใหม่ๆ ในการที่จะยกระดับ ดนตรีพื้นบ้าน
รักษาวัฒนธรรมของแผ่นดิน สร้างสรรค์งานศิลป์ซอฟต์พาวเวอร์อีสานสร้างสรรค์งานศิลป์
หลายทีมจัดเต็มกันมากนะคะตัวแทนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือคัดเหลือสามทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบไปแข่งเวที Messi Music Variety Award สองพันยี่สิบสี่ ระดับประเทศค่ะยังมีวงหลานย่าโมจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมานะคะตีความการผสมผสานดนตรีและนาฏศิลป์ทางถนัดผ่านการเล่าเรื่องค่ะเล่าถึงของดีในจังหวัดเชื่อมไปกับเส้นทางมิตรภาพอวดซอฟต์พาวเวอร์ของเด่นของดีวัฒนธรรมประเพณีภาคอีสานนะคะ อีกหนึ่งตัวแทนค่ะ คือวงพนมรุ้งจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์แปลความขวัญจังหวัดนะคะ ให้เป็นโชว์ใน เจ็ด นาที เพราะไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเน้นใช้ภาษากายเป็นสัญลักษณ์ ทั้งปราสาทหินโบราณ ภูมิปัญญาทอผ้าไหม ไปจนถึงความเป็นเมืองกีฬานะคะ สอดคล้องกับดนตรีและลีลาร่ายรำในวัฒนธรรมอีสานใต้ ที่ผสมการ movement พริ้วไหวของการเต้นร่วมสมัยค่ะ
รู้สึกดีใจครับที่เราได้เผยแพร่ทางบ้านของเราคือภาคอีสานแล้วก็ในวงดนตรีของอีสานใต้เราด้วยอาจจะเอาไปให้ทุกภาคในในประเทศไทยเราได้ดูครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็กลับไปก็จะฝึกซ้อม ฝึกซ้อมมากขึ้นครับ
มันรู้สึกแบบไม่เคยแข่งที่แบบรวมดนตรีไทยกับดนตรีพื้นบ้านกับดนตรีสากลนะครับ อันนี้เป็นเหมือนเป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่รวมไทยกับดนตรีสากลแล้วมันก็
ใช่
ยากตรงการจูนเสียงจูนอะไรกันนะครับ
ในการประกวดนะคะก็ทางคณะครูนะคะก็จะให้โอกาสน้องๆรุ่นใหม่ได้เข้ามาแสดงด้วยค่ะก็ในแต่ละการประกวดนะคะก็จะมีหลายช่วงช่วงวัยเลยค่ะ
ทำให้เด็กทุกคนนะคะได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของตัวเองที่ เราไม่เคย อย่างเช่นบางคนเป็นเด็กใหม่อะค่ะบางคนไม่ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้มาเล่นบนเวทีอะไรแบบนี้ค่ะก็ บนเวทีนี้ก็จะเป็น ทำให้เด็กทุกคนกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นค่ะ
เวที Messi Music Variety Award สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ยังมอบรางวัลชมเชย ให้กับวงนครอุดรเมืองงาม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เขาเล่าประเพณีอีสานนะคะ ตาม ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ ส่วน สาม วงค่ะที่ผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะต้องไปชิงชัยกับตัวแทนจากภาคอื่นๆค่ะ นั่นคือภาคเหนือที่เพิ่งได้ตัวแทนไปเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ขณะที่ภาคใต้เนี่ยจะจัดแข่งขันวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนภาคกลางตะวันออกจัดประกวดวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ ที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรี ก่อนถึงรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศนะคะ วันศุกร์ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครค่ะ